ประโยคที่ได้ยินบ่อยๆในการทำงาน
출근하다, 출근하다.
เข้างาน
퇴근하다, 퇴근하다.
เลิกงาน
지각하다, 지각하다.
มาทำงานสาย
잔업하다, 잔업하다.
ทำโอ
쉬는 시간, 쉬는 시간.
เวลาเบรก
외출하다, 외출하다.
การออกไปทำงานข้างนอก หรืออาจใช้ในการขอออกไปทำธุระข้างนอกแล้วกลับเข้ามาทำงานต่อ
결근하다, 결근하다.
หยุดงาน ขาดงาน ลางาน
조퇴하다, 조퇴하다.
การขอออกงานก่อนเวลาเลิกงาน
주말에 일이 있다. 주말에 일이 있다.
วันหยุดเสาร์อาทิตย์มีงาน วันนี้ฝึกอ่านกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ